ญาณที่บอกว่าเด็กคนนี้มันเกิดมาเพื่อเป็น entertainer แต่คุณก็คงคิดว่าเขาเป็นแค่มวยโชว์นะ ถ้าได้ดูเขาในช่วงแรกๆในการต่อย muaythai ห้ายก อันนี้สำหรับใครที่ได้ติดตามดูมันตั้งแต่แรกๆนะ แต่ผมบอกเลยว่าพอมีรายการ ONE มา คุณคิดผิดมหันต์เพราะเบื้องหลังความบ้าคลั่งนั้นมันคือค่ายมวยระดับพระกาฬอย่างค่ายสอเดชพันธ์ที่มีพี่พิเชษเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งค่าย และก็ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เจ้าปริ้นทำเนี่ยมันคือจุดอ่อน เขามองว่านี่แหละคือของดี ถึงตรงนี้ผมอยากจะเล่นมุกเพชรในตมจังเลย เล่นดีไหมอ่ะเล่นเลยแล้วกัน เจ้าเสือใหญ่เนี่ยคือของดี เขาคือเพชรในตมอ่าเจ้าเสือใหญ่คือเพชรใช่ไหมคำตอบคือไม่ เขาคือตมแฮ่ได้เล่นแล้วนะครับ เจ้าเสือใหญ่ถ้าเปรียบเป็นตม ก็คงเป็นตมที่จะเอาไปกลั่นเป็นน้ำมันดิบที่ไร้สารตะกั่วโอเค ผมพอใจแล้ว คือในยุคนี้เนี่ยการจะสร้างนักมวยหรือว่าการจะสร้างค่ายมวยเนี่ยแค่ฝีมือการต่อสู้อย่างเดียวไม่พอ ถามว่ามันอาจจะใช้ได้แหละ ถ้าหากคุณทำมวยแล้วเก่งจริง แต่ต้องยอมรับว่าค่ายอื่นๆมันก็เก่ง